สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาทำการตกปลาแดงกันครับ เดี๋ยวพามาดูเลยครับ นี่ครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้จะเป็น กุ้งฝอยนะครับ ลอยทุ่น นี่ครับ ลองดูแล้วกันนะครับ อือฮึอือฮึ แล้วเป็นผมใส่เรากระโดดอีกที เอาใส่เลยเอาใส่เลย
เอออยู่ครับอยู่
โดนแล้วครับ
อยู่ครับอยู่
ฝูงเข้าครับวันนี้โดนฝูง
โอ้ ยเฮ้ย
เข้าฝูงเข้าฝูงครับ
เ
วันนี้มากับโปนุนะครับโปนุ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โปนุบอกเยี่ยมครับ พาโปนุมาถล่ม
ฝูงปลาแดง
หมาย ฝูงปลาแดงครับนี่ครับ
สวยๆอยู่
ในถังครับ นี่ครับ กินคามือครับกินทุกดอก โปนุบอกมันครับ
มันเลยครับมันเลยครับ
ใส่ถังเลยครับลุง หาผ้าเช็ดมือ พาโปมาถล่มหมายครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆจะมาเล่าให้ฟังอีกทีครับ เดี๋ยวผมขอตกก่อน ฝูงกำลังเข้าครับ
เอาเลยพอ
ลุงลุงลุงมาแล้วลุง
นี่มาแล้วมาไหนไหนไหน
ลุงหนักมาเลยลุง
โอ้ตัวใหญ่เนี่ยโอ้โหสุดยอด สุดยอดปลาตีสองตัวเลยอ่ะ คือ
ปลาแดงน้ำน่านครับ
ปลาแดงน้ำน่านครับ
วันนี้เรามาถล่มวังปลาแดงกัน
สุดยอดสุดยอด
ตัวคู่เลยครับ
สองตัวคู่เลยครับ เยี่ยม
สุดยอดเลย